มีกระแสข่าวว่าคุณรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ ความมั่นคงแห่งรัฐ กิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติ และการปฏิรูปประเทศ สภาผู้แทนราษฎร ได้มีมติที่จะเชิญ ผู้เกี่ยวข้อง มาพิจารณา ศึกษาปัญหาและแนวทางในการปฏิรูป ประเทศด้านกระบวนการยุติธรรม กรณี กรมราชทัณฑ์ให้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ กับการใช้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย ซึ่งในการประชุมครั้งนี้ คุณรังสิมันต์ โรมได้เชิญ ผู้ที่เกี่ยวข้อง เข้ามาให้ข้อมูล มีตั้งแต่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ซึ่งได้ออกมาเปิดเผยข้อเท็จจริงก่อนหน้านี้ว่าเป็นคนที่เข้าไปเยี่ยม คุณทักษิณ2 ครั้ง และก็ยืนยันว่าคุณทักษิณไม่ได้ป่วยจริง และก็ในฐานะคนนอก ก็เข้าไปเยี่ยมได้ รวมไปถึง เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้อง อย่างเช่นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาน อดีตรองผบ.ตร.พลตำรวจโทโสพลรัตน์สิงหจารุ ผู้ช่วยผบ.ตร.พลตำรวจโททวีสิน เวช วิธาน นายแพทย์ใหญ่ โรงพยาบาลตำรวจ พลตำรวจตรีสรวุฒิ เหล่ารัตนวรพงศ์อดีตรองนายแพทย์ใหญ่ รวมไปถึงผบ.โรงพยาบาล กรมราชทัณฑ์นายวัชชัย มิ่งบรรเจิดสุข แล้วก็นางสาวรวมทิพย์ สุภานนท์แพทย์โรงพยาบาล ราชทัณฑ์ นายวิชัยวงศ์ชนะภัยผู้ช่วยเลขาธิการแพทยสภา นายแพทย์วายโย อัศวะรุ่งเรืองสส พรรคประชาชนในฐานะประธานคณะกรรมาธิการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์และนวัตกรรม สภาผู้แทนราษฎรเข้าร่วมประชุมด้วยครับ ผมในฐานะที่เป็นผู้มีประสบการณ์ตรง เคยเป็นนักโทษแล้วก็เคยป่วย เข้าโรงพยาบาล ก็อยากจะแนะนำ ให้คุณรังสิมันต์โรมนอกจากที่จะเชิญบุคคลเหล่านี้เข้ามาให้ข้อมูลแล้ว ก็อยากจะให้คุณรังสิมันต์โรมได้เรียก สมุดเล่มใหญ่สมุดสีน้ำเงิน เป็นสมุดบันทึกรายงานประจำวัน เจ้าหน้าที่ ผู้บริหารเรือนจำ มาตรวจเยี่ยมเวร แล้วก็จะจดบันทึก ในสมุดเล่มสีน้ำเงิน รวมไปถึงการถ่ายรูป นักโทษที่เป็นผู้ป่วย ใช้ภาพเป็นภาพที่ ข้อเท้าใส่กุญแจโซ่อยู่ ผูกติดอยู่กับ เตียงผู้ป่วย แล้วก็ส่งไปทางแอปพลิเคชัน LINE หรือ LINE กลุ่ม ของผู้บริหารโรงพยาบาล หรือผู้บริหารเรือนจำ ก็ต้องสอบถามดูว่ามีไหม เพราะต้องมีไม่มีไม่ได้ ถ้าเราจะหวัง CCTV ของโรงพยาบาลตำรวจซึ่งเขาบอกว่ามันเสีย ไม่สามารถนำมาเป็นพยานหลักฐานได้ก็ต้องใช้เอกสาร ใช้แอปพลิเคชัน LINE นี่แหละ ตรวจสอบครับ ผมก็เชื่อว่าสามารถที่จะหาข้อเท็จจริงได้ ว่าคุณทักษิณป่วยทิพย์หรือป่วยจริง รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ตำรวจชั้น 14 ตลอดเวลาหรือไม่หรือไปรักษา หรือว่าไปที่อื่นหรือว่าไม่ได้พักที่นี่ จะได้รู้ครับ เพราะฉะนั้นแนะนำครับ ว่าให้ดำเนินการเรียกเอกสารเหล่านี้เข้ามาดู ว่ามีหรือไม่ถ้าไม่มีแสดงว่า มีข้อสงสัยมีพิรุธอะไรบางอย่างที่จะต้องสืบเสาะต่อไป ผมยินดีครับที่ คุณรังสิมันต์โรม ได้เอาจริงเอาจังเรื่องนี้เรียกเรื่องนี้ขึ้นมา ทำเรื่องนี้ เพราะเรื่องนี้คลางแคลงใจประชาชนมาก ประชาชนตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัย ว่าพรรคประชาชน เอาจริงกับการตรวจสอบกรณีคุณทักษิณหรือไม่หรือว่าตรวจสอบแบบขอไปที หรือจะมีสัมพันธ์ใจหรือจะมีสัญญา อะไรลึกๆหรือไม่ เป็นข้อสงสัยของประชาชนทั้งสิ้น ก็เลยอยากจะให้ คุณรังสิมันต์โรมในฐานะประธานกรรมาธิการได้ใช้กลไกของประธานกรรมาธิการเนี่ยตรวจสอบครับ เอากันจริงจัง อย่าเป็นมวยล้มต้มคนดูก็แล้วกันครับ